สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบรินาสุมนนะคะ ชื่อเล่นชื่อจิ๊บค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียนวิชาการตัดต่อวิดีโอกับครูการ์ตูนอยู่ค่ะ แล้วคุณครูนะคะก็คือสอนตัดต่อคลิปผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็น CapCut ค่ะ Canva ค่ะ แล้วก็มีการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยค่ะ และที่สอนมานะคะก็คือได้คลิปมาหลายรูปแบบเลยค่ะ และที่ชอบที่สุด สาม ตัวนะคะ ก็คือจะเป็น สาม ตัวนี้ค่ะ ไปดูกันเลย คลิปที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้ก็คือจะมีการไปทำ background ผ่านแอป Canva ก่อนค่ะ แล้วก็มาตัดต่อคลิปผ่าน CapCut ค่ะ ในการเล่นตัวหัวใจส่งให้เพื่อนนะคะ ก็คือจะทำผ่านเครื่องมือ Keyframe ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะค่อนข้างละเอียดหน่อยค่ะ เพราะมันจะต้องคีย์ไปทีละจุดทีละจุดเลยกว่าจะได้รูปเล่นของคลิปนี้ออกมาค่ะ คลิปที่สองนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ที่ชอบตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยทั้งคลิปเลยค่ะ แล้วก็นำมาตัดต่อใน Canva อีกทีค่ะ โดยการที่เรานะคะนำรูปเราค่ะไปเจนออกมาผ่านแอป Copilot ค่ะ ก็คือจะเป็นรูปการ์ตูนออกมา แล้วเราก็นำรูปการ์ตูนที่ได้ค่ะ ไปเจนเป็นวิดีโอผ่านแอป Via เอ ไอ ค่ะ แล้วเราก็มาใส่เสียงของมันนะคะ ผ่านทางแอปบอทน้อยค่ะ ส่วนคลิปที่สามนะคะ ก็จะเป็นคลิปนี้ค่ะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็คือเป็นการแนะนำตัวเองค่ะ จะเป็นคลิปแรกๆที่เรียนมาเลยค่ะ ครูก็คือจะมีสอนเครื่องมือตรึงภาพค่ะ ก็คือเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆมันสามารถตรึงภาพให้ค้างอยู่อย่างนั้นได้ จริงๆคือนึกว่าไปเอารูปมาแปะไว้เฉยๆ แล้วก็จะมีการเพิ่มลูกเล่นของตัวอักษรค่ะ โดยเลือกเครื่องมือเทมเพลตค่ะ ก็คือเราก็จะมาเปลี่ยนแค่สีกับฟอนต์ตัวอักษรค่ะ มันก็จะมีลูกเล่นตัวการ์ตูนตัวขยับอะไรมาอยู่แล้วค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถมาติดต่อเรียนได้ที่ Facebook Fanpage ด้านล่างเลยค่ะ วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีค่ะ คุณครูใจดีสอนดีมาก ไม่มีพื้นฐานอะไรจบไปทำเป็นแน่นอนค่ะ
บ๊ายบาย